ครับผมสวัสดีตอนแรกครับผมวันนี้มาเบิ้งไฮ่เบิ้งนาครับคือเก่า หลังจากที่ฉีดปุ๋ยน้ำไว้ครับ ได้5 มื้อแล้วครับ รู้สึกว่า เขียวแล้วครับพี่น้อง เขียวแล้วเขียวแล้วครับผม งามเลยครับ นี่ครับ หิมกันแท้นี่สูงคักครับ ได้ผลอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง งานทางผลครับ นี่มันที่เกี่ยวไว้ครับ แตกแล้วครับ แตกใบแล้ว ที่เกี่ยวไว้ครับเริ่มเปื่อยแล้ว นี่ครับ แตกใบแล้วครับ เขียวอยู่ครับ เขียวดีครับเขียวดีอยู่ อู้ทิมนี่ครับเน้นนี่เด้ครับเขียวเลยครับเขียวหมดเลย ใบเขียวดี ได้ผลครับพี่น้อง เขางามแห้งครับ ต้นหนองทรายครับ หนองทรายกับเขียวครับ ปลากระบอนปุ๊บปับปุ๊บปะอยู่พี่น้อง พอมันใส่รอบครับนี่ เดี๋ยวย่างเบิ่งรอบๆครับ น้ำก็ไหลอยู่ครับนี่ ตรงนี้เน้นอยู่ เพราะว่ามันกะปูมันกินแล้วก็ต่ำครับ หม่องน้องชายเพิ่นดันดินออกมาปั่นคันนานี่ครับ ฝั่งพุ้นเพิ่นบ่ได้ดันมานะครับ มันก็เลยเปิดหน้าดินออก ดินมันก็เลยด้านนะครับ ผมก็เลยเน้นสูตรที่มันมีกำมะถันแหน่จักหน่อยครับ ให้เล่นตัวหลังหนักๆครับ 15 5 25 ครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยที่ทางใบนำครับ เน้นธาตุสารอาหารบำรุงใบให้มันเขียว เขียวเลยพี่น้อง เขียวลึบเลยครับ โอ้ งามอยู่ครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ้นครับ หกแล้วครับ นี่บ่ได้มาถาง พุ้นแล้วครับ แล้งๆ พุ้นแล้วครับ มันฝนบ่ค่อยปานใด สิมาถางเฮ็ดกระท่อม ไว้นั่งพักฮ่มพักเซา กินข้าวกินน้ำ นี่ครับ เห็นฮิมคันนาครับ กกกระเดี้ยงพี่น้อง ตอนนี้ต้องถอนออก นี่ครับ ต้นกระเดี้ยง ตายครับ นี่ของนา มีต้นกระเดี้ยงเลยครับ อันนี้เพิ่น ข้าวเหนียวเพิ่นเป็นข้าวเหนียวที่บ่ได้ซื้อข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียวที่เพิ่นเก็บไว้เอง มันก็สิแกมแหน่แบบนี้ครับ อันนี้เป็นข้าวเจ๊กเลยครับ บ่มีหญ้าเลยครับ หญ้าก็จะมีขึ้นฝั่งฮิมกระแทนี่นะครับ หญ้า นี่ครับเมื่อก่อนมองนี่บ่เขียวเลยเด้ครับ เขียวแล้วครับ ฉีดปุ๋ยนี่ลง นี่ครับ ยังมีห้อยขาห้อย ยางอยู่ครับนี่ ตัวนี้นะจะเป็นนาปังเลยครับนี่ ถอกแล้ว นี่ นาปังเลยครับนี่ นาปังที่อยู่ข้างข้างหน้าครับถอกแล้ว ปลาพี่น้อง เสียงปลาแลน ห้อยขาเนี่ยผมว่ามันห้อยขาคนยิงนกบ่ครับนี่ เพราะว่านกเห็นห้างหลายครับแล้วผมมาฉีด นกตะลุ่ม ย่านอยู่นี่ นี่ แสเลย ห้อยขายังใหม่ๆอยู่ผมว่าผมย่างอาทิตย์กว่าแล้วนะ กกระเดียงพี่น้อง เอากกระเดียงออกก่อน กกระเดียง นี่พี่น้อง ข้าวนกมีหลงมาครับนี่ นี่ครับ นี่มีบ่หลายครับ แต่ว่ามีอยู่ฝั่งนี้แหละครับ จักมาแต่ไส หน้านี่หลายอยู่ครับนี่ หน้าข้างๆ กับหน้าสาวครับ ก็มีคือกันครับนี่ นี่ครับ ข้าวนก แต่ไฮ่ทางพุ้นบ่มีเด้ครับ มีไฮ่นี่ นี่มีอยู่ฝั่งนี้ครับ น้อยหนึ่ง ได้ผลครับ มาฉีดข้าว ข้าวเขียวดีขนาดครับ เพิ่นว่าเขียวทนเขียวนาน แต่ถ้าเบิ่งว่าผมฉีดตั้งแต่วันเสาร์ก่อน มื้อนี้ก็ได้ครบรอบพอดีครับ 5-6 มื้อพอดี นี่ข้าวนาปังพี่น้อง ข้าวนาปังนี่ นี่ ข้าวนาปัง เพราะว่าก่อนสิมาหว่านนาปีนี่ก็พ่อเพิ่นหว่านนาปังนะครับ โอเคนะครับ พอใจครับ เป็นที่พอใจ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ครับผม พ้อกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ